สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่ 2 กันนะฮะกับคลิปทำ quest นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองโกลอนซิตี้แล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่ AI จะให้ quest เราก็คือตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ quest นี้จะต้องผ่านเนื้อเรื่องของเมืองนี้ก่อนนะครับเนื้อเรื่องหลักเราถึงจะรับ quest ได้โอเคเดี๋ยวเราคุยกันเลยทำไมมันหน้ามันตึงขนาดนี้เนี่ย ชีโชท่านอาจารย์โครอนฮันนะฮะกำลังจะตีดาบอยู่นะฮะ โอ้ยอ๋อพูดถึงหินนะฮะ โอเคอ๋อ <laughs> เห็นละวัตถุดิบก็คือถ้าเราอยากจะได้ดาบเล่มนี้ป่ะ นี่ไงน่าจะใช่ ถ้าเราหยิบเลยได้ป่ะ หยิบเลยได้ป่ะ เฮ้ยโซเล ห้ามจับนะอันนั้นน่ะ <laughs> โอเคฮะไม่ให้จับ ถ่ายรูปได้ฮะแต่ว่าห้าม แล้วถ้าขโมยล่ะ <laughs> ก็ไม่ได้นะอ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็คือเราจะต้องไปหาวัตถุดิบมานะเพื่อที่จะให้มันตีดาบให้เราก็จะมีหินนี่ฮะ มีหิน แล้วก็หินไฟ5อัน แล้วก็ไดมอนด์อีก3อันนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะต้อง ไปหา ก็จะมีหินไฟ5อันแล้วก็ดาบหิน โอเคดาบหินเนี่ยผมก็พอจะเช็คคร่าวๆละก็คือจะมีตำแหน่งที่ใกล้ๆก็จะมีตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกัน ก็อันนี้คงต้องเดินแหละ โอเค ร้อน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  <laughs> ติดติดติด เอ้าโธจะจับตุ๊กแกเฮ้ยกิ้งก่า โอเค ไปต่อช่างมัน เปลี่ยนใส่ชุดนั่นดีกว่าใส่ชุดนินจาฮะเวลาวิ่ง มันจะได้เงียบเสียง โอเค นั้นไปนั่นน่าเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างบนตรงนั้นฮะเป็นหีบโอเคเดี๋ยวเรา มันมีศัตรูด้วย เอาไงดี จัดการมันไปเลยก็แล้วกันจะได้ไม่เดือดร้อน อันนี้มันใส่เกราะ ไปเกาะ โอเคเรียบร้อย โอ้ monster ก็เยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาหีบกันฮะ หีบอยู่ชั้นบนโอเค แล้วก็ปาทิ้งก่อนดาบเต็ม นี่ฮะ ดาบหิน ก็จำไม่ได้ว่ามีที่ไหนบ้างนะเวลาตอนที่เราเล่นเราก็เจออยู่บ้างแหละนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่เปิดหีบนี้ไปแล้ว นะเปิดหีบนี้ไปแล้วก็จะมีตำแหน่งอื่นๆอยู่เดี๋ยวเราลอง เดินไปดูกัน อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมใกล้ที่สุดก็คือตรงเนี้ยผมมี mark ไว้ตรงเนี้ยที่ผมไว้หาเงินมาเอาเนื้อเดี๋ยวผมจะ warp มาดู โอเคมาแล้ว โอ้ย <laughs> ธนูมันเจ๊ง ก็ว่าทำไมมันลงมาทิ้งดิ่งเลยอะ เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยที่ผมมาฟาร์ม ไม่ตาย ตายดิมันอื่นฮะลิงต้องยิงที่หัวมัน ไหนๆก็มาแล้วก็เอาเนื้อมา เมื่อกี้ผมเรียกลิงเหรอหมีดิ <laughs> หมีมันอึดต้องยิงที่หัว โอเค หมาป่าก็ได้นะ เนี่ยโอ้โหหมาป่าเยอะ เนี่ยหมาป่าก็ได้ฮะเนื้อ โอเค ตรงนี้มั้ง มีอะไรอีกมีอะไรอีก โอเคหมดยัง น่าจะหมดแล้วอ่ะเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละโอเค เอาเป็นหีบเหมือนกันโอเค นึกว่าจะเป็นดาบวางไว้อยู่ นี่ฮะก็จะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคก็มีหลายจุดแหละนะฮะเท่าที่ผมลองเช็คมานะฮะโอเคอีกจุดหนึ่งก็เนี่ยจะอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ นะครับเอาไงดีไปดีมะ <laughs> โอเคอะไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็ไปแล้ว ไหนๆก็ทำแล้วนะฮะก็ เอาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างดาบเล่มนี้ เอ้าถ้ำนี้มันดันอยู่ ต้องขึ้นข้างบน เฮ้ยร้อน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  โอ้โหไม่ละไม่ละ โอเคชิ้นเดียวก็ได้ ขึ้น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  ไม่ได้ แย่ละ ทาง ตรงนี้ได้ไหม <laughs> ไหนๆก็มาแล้วขอ นี่หน่อย ได้ละโอเคไป โอเค ออกมาแล้ว ตำแหน่งที่เราจะไป ก็คือตรงนู้นโอเค อ๋อเราน่ะ ไม่เป็นไรศาลเจ้านี้ก็น่าจะมาได้เหมือนกันแต่ว่าเดินไกลหน่อยแต่นี่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยที่เราวาร์ปมา ไป ไอ้พวกนี้เคยถ่ายรูปยังอ๋อถ่ายแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมีพี่เบิ้มด้วยเหรอ ไหนๆก็มาแล้วก็ตีมันหน่อยเว้ย <laughs> ตีมันหน่อยไหนๆก็มาแล้ว เผื่อมัน drop แร่ดีด้วยไงไม่ใช่อะไรหรอก ใส่ชุดกันไฟก่อน มาขึ้นมา เอา ใช้ธนูยิงก็ได้นะ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเฮ้ย เราจะไม่ยอม ดูนะ ใช้ธนูยิงแม่งเลย ตรงนี้มันมองไม่เห็นเรา <laughs> ได้ตำแหน่งที่ดีโอเคเดี๋ยว เอานี้ ซอยแม่ง เฮ้ยทำไมมันนั่นไวจังวะ เพื่อนก็ไม่เข้าไปตีหน่อย อุ้ย เดี๋ยวตายก่อนนี่มันพลังไม่เยอะ ใช้ระเบิดแม่งเฮ้ยไม่ได้นี่หว่ามันอยู่ ได้ ไม่โดน เพื่อนมันบัง <laughs> โอเค ม็อบ โดนระเบิดค่อยเยอะหน่อย ไม่โดนโว้ย นะลูกสุดท้ายแล้วน่าจะตายแล้ว เอ้าโดนไม่เต็ม ม็อบ โอเคเรียบร้อยฮะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะ <laughs> ฮะ โอ้โหไม่ drop แร่ดีๆเลยพวกเพชรรูบี้อะไรไม่ drop เลยว่ะ น่าเกลียดจัง นะเอาอะไรมาผสมกับชิ้นนี้ดี เอาเล่มนี้ก็แล้วกัน แค่มาทำ quest ง่ายๆแต่ทำให้ยากนะฮะพาเก็บนู่นเก็บนี่ โอเค คิดว่า น่าจะแถวๆนี้นะนี่เจอละ โอเค นี่ฮะก็เป็นหีบเหมือนกันอ๋อ ใช่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับเมืองละ ภาคนี้ไม่รู้มันมีที่ว่าเป็นแบบเปิดมาแล้วเป็นอาวุธเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเพราะว่าภาคที่แล้วมันมีอยู่ แบบทำลายหินแบบเนี้ยแล้วก็เจออาวุธเลยพอพระจันทร์แดงปุ๊บเราก็กลับมาเอาได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ภาคที่แล้ว แต่ภาคนี้มันก็อิสระฮะพวกอาวุธเราสามารถเอามาฟิวชั่นอย่างอื่นนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะกลับมา ทำ quest กันต่อ เฮ้ย เล่นมา warp มาตั้งนานเพิ่งจะสังเกตเห็นนะ ใช้ธนูซูมนะ ไม่ถึง ไม่ถึงอีก <laughs> ทำไมเราไม่เข้าไปใกล้ๆ แหมเข้าไปใกล้ๆกันแล้วกัน <laughs> ได้แล้วโอเค นะ โอเคฮะก็คุยกับเขา ต้องมีไดมอนด์เพชรด้วยนะฮะ3 อันอ่ะเอาไปเลย นี่ไงอาจารย์ดูนี่นะเราได้วัตถุดิบมาแล้ว เพชรก็สามารถซื้อจากที่นี่ได้นะมันมีขายมั้งอันละพันหรือเปล่าจำไม่ได้ละ รู้สึกจะมีขายอยู่ ได้แล้ว พลังโจมตี38นะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือมันเหมือน เนี่ยแต่ถ้าจะทำอีกก็เอาวัตถุดิบมาให้มันนะฮะ เนี่ยก็ใช้เพชร นี่ฮะ อันเนี้ย3อัน diamond นะฮะ ก็ต้องใช้เยอะอยู่ ตรงเนี้ยมันมีขายอยู่มั้ง อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงนี่ไง เอาไม่ใช่ นี่ป่ะ นี่ไง3อัน อันละเท่าไหร่ อันละ1,000นะฮะ เฮ้ย ทำไมเงินเหลือ100เองวะ <laughs> เอาไปทำอะไรหมดมั้งเนี่ย เงิน อ่ะ โอเคฮะ ก็ได้ไอเทมมาแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามกันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า quest ต่อไปจะเป็น quest อะไรก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ